สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวโน้มราคา XRP สกุลเงินดิจิทัลที่หลายคนจับตามองมากเป็นพิเศษเลยช่วงนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมีข่าวเรื่องกองทุน ETF ที่อาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ
ใช่ค่ะ กำลังเป็นประเด็นร้อนเลย
สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะกลั่นข้อมูลจากบทวิเคราะห์แนวโน้มราคาที่ส่งเข้ามานะครับ เป้าหมายก็คือสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญทำความเข้าใจปัจจัยต่างๆ ที่อาจจะส่งผลต่อราคา ทั้งเรื่องเทคนิคและก็เรื่องใหญ่ๆ อย่าง ETF ที่ใกล้เข้ามา
ค่ะ จริง ๆ สถานการณ์ตอนนี้น่าติดตามมากนะคะ ราคา XRP ก็กำลังเหมือนพยายามจะฟื้นตัว หลังจากที่ลงมาสักพัก แต่ก็ยังแบบว่าเคลื่อนไหวในกรอบที่ต้องระวังอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็แน่นอนปัจจัยสำคัญที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็คือเรื่อง ETF นี่แหละค่ะ
โอเคครับ เยี่ยมเลย งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดเชิงเทคนิคกันก่อนเลยดีกว่าครับ ภาพรวมราคา XRP ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้าดูกรข้อมูลล่าสุดนะคะ ราคา XRP ก็ซื้อขายอยู่แถวๆ 2.48 ดอลลาร์ แม้ว่าจะมีการดีดตัวขึ้นมาจากแนวรับสำคัญแถวๆ 2.2 ได้นะคะ
ครับ 2.2 ดอลลาร์
ใช่ค่ะ แต่ว่าภาพรวมๆเนี่ยราคาก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบที่เรียกว่าdescending channel หรือว่าช่องสัญญาณแนวโน้มขาลงอยู่ค่ะ
อ๋อ คือยังเป็นขาลงในภาพใหญ่อยู่
ประมาณนั้นค่ะ คือทำจุดสูงสุดต่ำลง จุดต่ำสุดก็ต่ำลงในช่วงก่อนหน้า
ที่บอกว่าระดับ 2.2 ดอลลาร์เป็นแนวรับสำคัญนี่มันมีความหมายเชิงเทคนิคยังไงเป็นพิเศษครับ
อ๋อ 2.2 ดอลลาร์นี่ถือเป็นโซนที่สำคัญในอดีตเลยค่ะ เคยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง การที่ราคามันลงมาแล้วหยุดตรงนี้ได้ แล้วดีดกลับขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ก็สะท้อนว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้าง หลังจากที่โดนเทขายมาตลอด อาจจะเป็นสัญญาณแรก ๆ ค่ะว่าแรงขายเริ่มอ่อนลงแล้ว ราคากำลังพยายามจะสร้างฐาน
อืม เข้าใจครับ แล้วมองกลับกันด้านบนล่ะครับ มีแนวต้านตรงไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ หรือเป็นจุดที่ชี้วัดสำคัญสำคัญบ้างครับ
แนวต้านที่ใกล้ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สำคัญมาก ๆ ตอนนี้คือ 2.7 ค่ะ
2.7
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย 2.7 ดอลลาร์เคยเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งมาก่อน พอราคาหลุดลงมาปุ๊บ มันก็เลยเปลี่ยนบทบาทกลายเป็นแนวต้านหลักไปเลย
อ๋อ เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่า pivot zone คือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ การที่ XRP จะผ่านตรงนี้ขึ้นไปยืนเหนือได้ไหมเนี่ย จะเป็นตัวชี้วัดทิศทางระยะต่อไปเลยค่ะ ว่าจะมีแรงไปต่อหรือเปล่า
ฟังดูเหมือน 2.7 ดอลลาร์นี่เป็นด่านหินเลยนะครับ ถ้าสมมติว่า XRP มีแรงส่งพอผ่านไปได้จริง ๆ เราจะมองภาพต่อไปยังไงครับ
ค่ะ ถ้า XRP สามารถทะลุ 2.7 ดอลลาร์แล้วยืนเหนือได้มั่นคงนะคะ อันนี้จะเป็นสัญญาณกลับตัวที่ชัดขึ้น
ครับ
ซึ่งก็อาจจะเปิดทางให้ราคาปรับตัวขึ้นไปทดสอบเป้าหมายต่อไป แถวแถว 3.1 ดอลลาร์ โซนนั้นก็เคยมีการซื้อขายกันหนาแน่นในอดีตเหมือนกัน
3.1 ดอลลาร์นะครับ
ค่ะ แล้วถ้าโมเมนตัมยังดีต่อเนื่องนะคะ ตามหลักการวัดเป้าหมายทางเทคนิคที่เรียกว่า measured projection คือวัดจากกรอบเดิมที่มันทะลุขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะมีลุ้นไปถึง 3.6 ดอลลาร์ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห 3.6 ดอลลาร์เลยทีเดียว
ค่ะ ก็เป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ทางเทคนิค แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจประกอบกันนะคะ คือสัญญาณจาก indicator อย่าง RSI
อ๋อ RSI Relative Strength Index
ใช่ค่ะ ตัววัดโมเมนตัม ตอนนี้ค่า RSI อยู่ที่ประมาณ 44 แล้วมันเริ่มแสดงสัญญาณที่เรียกว่า bullish divergence ค่ะ
Bullish Divergence นี่คือยังไงนะครับ
คือสัญญาณนี้มันเกิดขึ้นเวลาที่ราคาทำจุดต่ำสุดใหม่ แต่ตัว RSI เนี่ยมันไม่ทำจุดต่ำสุดตามหรือว่ายกตัวสูงขึ้นสวนทางกัน
อ๋อ ราคาลงแต่ RSI ไม่ลงตาม
ประมาณนั้นค่ะ มันบ่งชี้ว่าแม้ราคาข้างนอกจะยังดูไม่ดี แต่แรงส่งข้างในหรือโมเมนตัมเนี่ยอาจจะกำลังเริ่มกลับทิศเป็นบวก ถ้ามีแรงซื้อเข้ามาช่วยยืนยันอีกทีก็อาจจะดีค่ะ
ฟังดูมีสัญญาณบวกซ่อนอยู่นะครับ แต่แน่นอนการลงทุนมันก็มี 2 ด้านเสมอ ถ้าเกิดสถานการณ์กลับกันแหละครับ มันไปติดที่ 2.7 ผ่านไม่ได้จริง ๆ จะเป็นยังไงต่อครับ
นั่นก็เป็นอีก scenario ที่ต้องคิดเผื่อไว้ค่ะ ถ้าหากว่าราคาไปชน 2.7 แล้วแรงไม่พอผ่านไม่ได้จริง ๆ ก็อาจจะทำให้ช่วงปรับฐานหรือพักตัวเนี่ยมันยืดเยื้อออกไปอีก
ครับ
ค่ะ เราก็อาจจะได้เห็นราคากลับลงไปทดสอบแนวรับ 2.2 เหรียญอีกครั้ง อาจจะลงไปเพื่อสะสมกำลัง ก่อนจะพยายามขึ้นมารอบใหม่ ก็ต้องจับตาดูแถวๆ 2.2 ต่อไปค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องเทคนิคเลยทั้งแนวรับแนวต้าน RSI ทีนี้มาดูอีกปัจจัยที่ดูเหมือนจะเป็นตัวแปรสำคัญมาก ๆ ในช่วงนี้ ก็คือเรื่อง XRP ETF ที่ทุกคนกำลังพูดถึงกัน เรื่องนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ กำหนดการที่คาดว่าจะมีการเปิดตัว XRP ETF วันที่ 13 พฤศจิกายนนี้
13 พฤศจิกายน
ใช่ค่ะ ถือเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่ตลาดจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย เพราะมันอาจจะส่งผลต่อราคาได้ค่อนข้างมาก ข้อมูลที่มีตอนนี้คือบริษัท Canary Capital เขาได้ยื่นเอกสาร S1 ฉบับปรับปรุงใหม่ไปแล้ว
S1 นี่คือเอกสารสำหรับยื่นขอขายหลักทรัพย์กับกลตสหรัฐใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นเอกสารสำคัญเลย การปรับปรุงครั้งนี้เขามีการถอดข้อความบางอย่างที่อาจจะทำให้มันล่าช้าออกไป สิ่งที่น่าสนใจคือการปรับปรุงครั้งนี้เนี่ยมันทำให้มีความเป็นไปได้ที่ ETF ตัวนี้จะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า Auto Activate
Auto Activate คือยังไงครับ
คือมันหมายความว่าถ้าทางกลตไม่ได้มีคำสั่งให้หยุดหรือมีข้อทักท้วงอะไรภายในเวลาที่กำหนดหลังจากยื่นเอกสารสมบูรณ์แล้วเนี่ย ETF ก็จะถือว่ามีผลบังคับใช้แล้วก็เริ่มซื้อขายได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าได้รับการอนุมัติขั้นสุดท้ายจากตลาดอย่าง NASDAQ
โห ฟังดูเหมือนกระบวนการมันเร็วขึ้นและอาจจะแน่นอนมากขึ้น
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ
แล้วการที่ ETF มันอาจจะเปิดตัวได้เร็วแบบนี้ มันส่งผลต่อความเชื่อมั่นหรือมุมมองของนักลงทุนยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะเหมือนกับว่าความชัดเจนเรื่องกฎระเบียบที่มันเพิ่มขึ้นจากการที่ Canary Capital เขาเดินเรื่องเนี่ย มันมาเจอกับบรรยากาศการลงทุนในคริปโตที่เริ่มจะกลับมามีมุมมองบวกมากขึ้นพอดี
ครับ
คำถามสำคัญเลยก็คือ ถ้า ETF มันผ่านฉลุย เปิดตัวได้จริง ๆ เนี่ย มันจะเป็นการเปิดประตูบานใหญ่เลยนะคะ ให้นักลงทุนสถาบันหรือพวกรายใหญ่ ๆ เขาสามารถเข้ามาลงทุนใน XRP ได้สะดวกขึ้น ง่ายขึ้น แล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่ชัดเจน
ซึ่งก็จะส่งผลต่อสภาพคล่องโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ สภาพคล่องความต้องการ XRP ในตลาดก็น่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย แล้วก็มีการคาดการณ์ที่น่าสนใจจากผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ อย่างคุณแมตต์ฮาวเกนที่เป็น CIO ของ Bitwise
อ๋อ Bitwise บริษัทจัดการสินทรัพย์ดิจิทัล
ใช่ค่ะ เขาคาดการณ์ว่าอาจจะมีเม็ดเงินไหลเข้า XRP ETF เนี่ยเป็นระดับพันล้านดอลลาร์เลยนะคะ ภายในไม่กี่เดือนหลังเปิดตัว
พันล้านดอลลาร์
ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เงินก้อนนี้ก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญเลยที่อาจจะดันราคา XRP ให้ไปใกล้เป้า 3.6 ดอลลาร์ที่เราคุยกันทางเทคนิคได้เร็วขึ้น แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องราคานะคะ มันยังช่วยแบบว่ายกระดับสถานะของ XRP ด้วย จากที่อาจจะถูกมองว่าเน้นเก็งกำไร ก็กลายเป็นสินทรัพย์ที่สถาบันยอมรับมากขึ้น
น่าสนใจมากครับ แล้วในมุมของฝั่งกลตเองล่ะครับ มีสัญญาณอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องอนุมัติ ETF นี้ไหมครับ เพราะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ตลาดอ่อนไหวพอสมควร
ก็มีการอ้างอิงถึงท่าทีของคุณพอล ออตกินส์นะคะ ท่านเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการของกลตสหรัฐ หรือ SEC Commissioner ที่ดูเหมือนจะแสดงความเห็นสนับสนุนกระบวนการยื่นเอกสารแบบ Auto Effective ซึ่งกลไกมันคล้ายๆกับ Auto Activate ที่เล่าไป
อ๋อ มีคนในกลตสนับสนุนกลไกนี้
ใช่ค่ะ การสนับสนุนจากคนในเองก็ยิ่งช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนว่าETF มันอาจจะเปิดตัวได้ตามกำหนดนะ นอกจากนี้นักวิเคราะห์อย่างคุณเอริกบาลชูนาสจาก Bloomberg ผู้เชี่ยวชาญด้าน ETF เลยนะคะ
ครับ รู้จักดีครับคนนี้
ค่ะ เขาก็มองว่าการเคลื่อนไหวของ Canary Capital ครั้งนี้ เป็นการแสดงความมั่นใจมาก ๆ แล้วก็เป็นการพยายามวางตำแหน่ง XRP ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกับ ETF คริปโตอื่น ๆ ที่เปิดตัวสำเร็จไปแล้ว อย่าง Solana หรือ HBAR ค่ะ
พอฟังภาพรวมทั้งหมดทั้งเทคนิคทั้งปัจจัยเรื่อง ETF แล้ว พอจะกลั่นออกมาได้ไหมครับว่าสรุปแล้วเนี่ยแนวโน้มราคา XRP ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ มันขึ้นอยู่กับอะไรเป็นหัวใจสำคัญที่สุดครับ
ถ้าให้สรุปปัจจัยชี้ขาดช่วงนี้นะคะ คิดว่ามี 2 แกนหลักๆ เลย แกนแรกคือประสิทธิภาพของราคา XRP เองว่าจะสามารถสร้างแรงทะลุแนวต้านสำคัญที่ 2.7 ดอลลาร์ที่เป็น pivot zone ได้ไหม
ครับ ด่าน 2.7
ใช่ค่ะ การผ่านตรงนี้ได้มันจะเป็นการยืนยันความแข็งแกร่งของตัวมันเอง บวกกับสัญญาณ RSI Divergence ที่เริ่มเห็น ส่วนแกนที่ 2 ก็คือผลลัพธ์เรื่อง XRP ETF ค่ะ โดยเฉพาะวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ อันนี้เป็นปัจจัยภายนอกที่ตลาดให้ความสำคัญมาก ๆ แล้วก็อาจจะเป็นตัวจุดชนวนความเชื่อมั่นหรือเม็ดเงินใหม่ ๆ ได้เลย
เข้าใจครับ คือต้องดูทั้งปัจจัยภายในตัวราคาเอง และปัจจัยภายนอกคือ ETF
ถูกต้องค่ะ ถ้าสถานการณ์มันออกมาบวกทั้งคู่คือ ETF ไฟเขียวเปิดตัวได้ดี แล้วราคาก็ทะลุ 2.7 ดอลลาร์ไปได้สวยๆ ภาพรวมก็จะดูดีมากค่ะ โอกาสที่ราคาจะไปต่อที่ 3.1 ดอลลาร์ หรือแม้แต่ 3.6 ดอลลาร์ ก็จะเปิดกว้างเป็นไปได้สูง
แต่ถ้ากลับกัน
แต่ถ้ากลับกัน ราคาติด 2.7 ดอลลาร์ หรือมีข่าวไม่ดีเรื่อง ETF การฟื้นตัวก็อาจจะต้องใช้เวลานานขึ้น หรืออาจจะมีการปรับฐานลงมาทดสอบ 2.2 ดอลลาร์อีกรอบก่อนจะตั้งหลักกันใหม่ค่ะ
ฟังดูแล้วแม้จะมีปัจจัยที่ต้องลุ้น แต่ดูเหมือนน้ำหนักโดยรวมจากข้อมูลที่เราคุยกัน ค่อนข้างจะเอนเอียงไปทางบวกอยู่พอสมควรสำหรับแนวโน้มในปี 2025 ใช่ไหมครับ
โดยรวมใช่ค่ะ บทวิเคราะห์ต่างๆ ดูจะให้น้ำหนักกับภาพบวกมากกว่า มีทั้งปัจจัยหนุนจากกราฟเทคนิคที่เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัว แล้วก็ปัจจัยเร่งสำคัญมากๆ อย่างเรื่อง ETF ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งถ้าสำเร็จจริง มันคือการเปิดประตูสู่เงินทุนสถาบัน อันนี้เป็นบวกมากๆ ในระยะกลางถึงยาวค่ะ
ชัดเจนเลยครับ วันนี้เราได้เจาะลึกกันครบถ้วนเลยทั้งมุมมองเทคนิค ระดับราคาสำคัญ แล้วก็ปัจจัยใหญ่เรื่อง ETF ที่กำลังจะมาถึง น่าจะให้ภาพรวมแนวโน้มราคา XRP ที่ครอบคลุมพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญสำหรับคนที่ติดตาม XRP ช่วงนี้ก็คือ ต้องจับตาดูราคาแถวๆ 2.7 ดอลลาร์อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ว่าจะผ่านได้ไหม แล้วก็ติดตามข่าวความคืบหน้าเรื่อง ETF อย่างต่อเนื่อง เพราะผลของสองอย่างนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางราคาจริง ๆ ค่ะ
ครับ ก่อนจะจบกันไป ผมขอฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ต่อเนื่องจากที่เราคุยกัน ลองมองข้ามเรื่องราคาไปแป๊บหนึ่ง การที่ XRP สามารถมีกองทุน ETF เป็นของตัวเองได้สำเร็จเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศหรือ Ecosystem ของ Ripple โดยรวม แล้วก็ต่อการยอมรับ XRP ในวงกว้างในระยะยาว นอกเหนือจากเรื่องเงินทุนเนี่ยได้ยังไงบ้าง ประเด็นนี้น่าสนใจ น่าจะเอาไปคิดต่อ หรืออาจจะมีคนพูดถึงกันมากขึ้นในอนาคตนะครับ
ค่ะ น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
และเช่นเคยนะครับ เนื้อหาที่เรานำเสนอในวันนี้ เป็นการสรุปวิเคราะห์ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่ผู้ฟังสนใจส่งเข้ามานะครับ เพื่อประโยชน์ในการศึกษาทำความเข้าใจ ไม่ควรถือเป็นคำแนะนำในการลงทุนนะครับ
ค่ะ การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูงแล้วก็ผันผวนมากนะคะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ตัดสินใจลงทุนด้วยวิจารณญาณของตัวเองอย่างรอบคอบค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ